เหลืองแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหวนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ ผม OhmXenonRA Garage นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโคมนะครับ เป็นโคม Honda Civic เอฟ ดี โคมเหลือง ขุ่นมัวแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดูไม่พูดเยอะครับเปลืองน้ำลายยาก เดี๋ยวจะทำให้มันใสกว่านี้ โดยวิธีการขัดเคลือบแก้วครับผม เราไปชมกันเลย
One, two, three, come on!
Come on, come on.
เราต้องทำการขัดปรับสภาพผิวหน้าโคมให้เคลียร์แลกเกอร์เก่าออกทั้งหมดก่อน ถึงจะเริ่มทำวิธีการขัดเคลือบแก้วได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตอนขัดเคลือบแก้วกันเลยดีกว่า ว่าจะใสขนาดไหนไปชมกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับผสมน้ำยาเสร็จแล้วคนน้ำยาให้เท่ากันก่อนนะครับ แล้วก็ลองพ่นดูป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 ูไปครับ เราไปดูกัน แสดงเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยกับการขัดเคลือบแก้วโคมไฟหน้า Honda Civic เอฟ ดี คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆกันว่าใสขนาดไหนไปชมกันเลย นี่นะครับ ต่างจากของเดิมมากๆเลยนะครับ ของเดิมเหลือง อันนี้คือใสแบบ ใสใสมากๆ ใสอ่ะ ไม่รู้จะพูดไงก็ก็ใสอ่ะ ใสใสใสเลยอ่ะ โอเค ก็หากลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจการขัดเคลือบแก้วโคมไฟหน้า และอัปเกรดหลอดไฟเพื่อเพิ่มความสว่างแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ Facebook OhmXenonRA ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ